สังลมแท้นี่ อู้ อู้อยู่ เออ ลงหนึ่ง ก้อนโตะ โอ้ยเย็นแท้เด้เนี่ย ใส่ก่อนยังบ่เป็นฟองอยู่พี่น้องเลย ใส่หลายๆจะได้หอม อืม จักเป็นยังมัน ไหวมวยกระซ้ำหัวบ่นอนนี่คือใส่น้ำบักหลายหนึงกิน อ้าว เออ ยังลมอยู่เนาะโอ้ยโคตรแล้วนี่หนาวแท้เด้นี่ โอ้ยชอบบ่อยากฮอดบายฮอดน้ำบาดนี่ อือ ฮะพี่น้องเอ้ย ซักเสื้อผ้าก่อน ซัก ชุดของน้องตีหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ชื่อไม่พ้น หนึ่งเสื้อแขนยาว อือ นี่ละกางไกล ลมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ลมหนาวดีอยู่บ้านดิ อืม แก้ก่อนไป ทั้งแม่เพิ่นซื้อให้พี่น้องเอ้ยทั้งสาวรัฐจะมีซื้อมาต้อนลูกชายเพิ่น เนาะ <coughs> เอานี่ เสก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะโมเมนต์นั่นก็ซ้ำแตกประจักกันนี่ จังไดบัดนี้น้ำบกวาบวาบลงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดชูคู่ชูคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ช่องประธานป้อง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็เป็น <coughs> ขออภัยพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อที่สองเนาะของเอ่อการกักตัวของประธานป้อง หรือว่าบอลตู้นั่นเองพี่น้องเนาะ อ่าก็ยังไม่ได้ไปทั้งใดอยู่ ลูกชายขึ้นมาเคาะอยู่เมื่อเช้านี่เคาะประตูปังปังปังอยู่ อยากออก อ่าอยากเข้าไปดินนะพ่อ เอิ้นพ่อพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยอยู่แต่เมื่อเช้านี่ เฮ็ดจังไดเสียเนาะพี่น้องเอ้ย ออกบ่ได้ อ่าอดเอาก่อนว่ะ <coughs> เนี่ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อไว้ สิซักเบิดได้พี่น้องเอ้ย ซักเบิด ต้องเอาไว้ ฆ่าเชื้อโรคก่อน ลมๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเสียงสิบ่นั่นปานใด นี่ก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยกางเกงยีน <coughs> นี่ล่ะ ได้ตอนเป็นซองโตพี่น้องเอ้ย กางเกงยีน ตัวนี้น้ำแน่เนาะ แต่ก็ซักก่อนพี่น้องเอ้ย ครับ วิ่งลมแต่เด้ หนาวตรงที่ก็เรียบร้อยแล้วแล้วเนี่ยนี่ ลมแต่ว่าจะเป็นเบิดมือเบิดคืน อู้ อู้อยู่ เสียงหลังอยู่บ่เด้เนาะพี่น้องเนาะตั้งกล้องไว้ไกลครับ แต่น้ำยาแช่แพบไว้ก่อน นี่ แช่ไว้ก่อน แช่แพบไว้เดี๋ยวจักหน่อยสิซักพี่น้องจักหน่อยสิย่อง ฮะบาทนี่แล้วก็ได้รองเท้าพร้อมได้พี่น้องไง หรือว่าเกิดเพิ่นเนาะ เกิดน้องทีหนึ่ง หนึ่ง ครู จึงเป็นลมพี่น้องไง ลมแลมว่า โอ้ แช่ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แช่ไว้ก่อนเอาไปที่อีกบาทนี่ เบิ้ง ติ่งไว้ก่อน อืมมีคนโทรมาบาทนี่ จานลาวบ่โทรมานี่เนาะ ไปทางเด็ดเด้มื้อนี้ ขออนุญาตทับสายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อาโตสีออกพี่น้องเลย โอ้ เอาเมื่อกี้นี่อาจารย์ลาวโทรมาเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ลาวโทรมาถามข่าวถามข่าว อ่าว่าเป็นอย่างไรเด้ว่าซั่นอ่าเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เช้าดะบ่ว่าซั่น เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยเรื่องเจ็บโคงเจ็บคอนี่ก็บ่ได้มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีบ่ได้อ่าเป็นไข้เป็นหยังแล้ว ได้แค่ว่า <coughs> ลูกคอ ยังบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ยลูกคอยังน้อยนึง ก็บ่ถึงกับว่าอ่าหนักหนาเนาะถือว่านั่นอยู่น้อยนึง บ่ได้บ่ได้ ถือว่า ใช้งานได้นะสิว่าแล้วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้ผ่านพ้นไปแล้วก็ โอเคล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลุยงานเนาะ ว่ามันก็เรื่องไข้เรื่องหยังก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย ซักก็ซักก็บ่ต้องหยังหลายดอก เพราะว่าเสื้อใหม่อยู่บ่ได้เปื้อนพี่น้องเอ้ย ย่องงอกแงกไปนี่ก็พอ เพราะว่าเสื้อเสื้อผ้าน้องตีหนึ่งหากระซื้อมา พี่น้องเพิ่นได้ผู้ได้คน เอฟ ซี เพิ่นก็ ถามไทยกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วก็ทางแชทนำแน่เนาะ เป็นห่วงเป็นใย เป็นจังใดเด้เศร้าดะบ่ว่าซั่นอ่าหายดีดะบ่ว่าซั่น เหลือน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอ่าเจ็บคอนี่แหละ บ่ได้มีหยังใดเรื่องไข้เรื่องหยังก็เบิดแล้ว ถือว่าโอเค เรื่องไข้บ่ได้ปวดหัวบ่ได้ปวดหยังหรอกพี่น้องเอ้ย เนาะ ซักเสื้อให้ลูกก่อน อันนี้ เออมื้อนี้ กินหืดกินยาน้ำพี่น้องเอ้ย ยาฟ้าทะลายโจรโอ้ถือว่าแม่นความพ่อแม่พี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่น <coughs> แนะนำมาอยู่พี่น้องเอ้ยว่าถือว่า ดีพี่น้องเอ้ยเนาะคักอยู่ ได้เรื่องได้เรื่อง ได้การอยู่ แม่เพิ่นก็สร้างชื่อเนาะว่ามีแต่ชุดซุปเปอร์แมนนั่น ไปหน้าเลยลูกชายก็ได้พี่น้องเลยออกหน้าผู้ อืมแม่นยังนี่ อ๋อหมวก อ้าโต ออกไปหน้าแล้วเมื่อเช้านี่เรามาเอิ้นหาพ่อ เอิ้นหาพ่อพ่อ ปากอยู่ในเฮือนผู้ <laughs> พี่น้องเอ้ยจังแม่นทรมาน อดเอาเด้อว่าพ่อเป็นไข้อยู่ว่าบอกเพิ่น ไปแล้วกะ อื้อหือ น้ำสุดออก อุ้ยลมแต่เด้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> หนาวใส่เดือนสิบสองพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญ แห่งชาติที่สองธันวาเนี่ย สิหนาวจังซี่ล่ะทุกปีพี่น้องเอ้ย จ้อจั่นเข้ามาจังซี่ล่ะหนาวพอฮอดมื้อมันเดี๋ยวโอ้ยชอบบ่อยากลงแต่เฮือน เย็นจ่อย จ้อย ลมหนาวแฮง พอวิทย์นี่แล้วก็เอาละบัดนี้ฮ้อนแล้วบัดพี่น้องเอ้ย ไปหนาวอีกเทื่อนึงเดือนสามออกไม้สามค่ำบุญกองเข้า อ้าโตนั่นก็ หนาว สุดยอด เสื้อผ้าของพ่อบาด มีอย่างแน่นี่มีแต่แพ้ซื้อตัวนี่บ่ได้มีอย่างไรตัวนี่ เอาใส่น้ำกันโลดอือ อ๋อ นี่แช่ไว้ก่อน น้ำหน่อยคนบ่บาด น้ำหน่อยบาดนี้ เปิดน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮึบ อึ๊บโอ้ยนี่ตื่มน้ำอีกก่อน กระเทินได้ชักแต่กระชักเลยเดี๋ยวสองตัวสามตัวพี่น้อง จะเป็นลบมัน ใส่ไปก่อนมันมุ้ยฟองเลย ครับครับครับ ของซักฟอก หมักไว้ก่อน พี่น้องเนาะ ฮึบโอ้ย สักเสือเจ้าของบ้านนี่พี่น้องเลย ขนาดเด็ดยุงซี่ก็ยัง หนาวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ จังแม่น หนาวโพดหนาวโพ เย็นจ่อย จ่อย ลวดลวดลวดไปก็พอแหละหนาวพี่น้องเอ้ย เย็นเกลี้ยโอ้ อยากได้เครื่องซักผ้าเด้สักเครื่องหนึ่ง ตั้งไว้อยู่นี่ เหตุอย่างจะสำบายพี่น้องเลย ลมแห้งอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อกราบขอโทษขออภัยใดๆ เสียงโอ้โกกอยู่ อ่า อืม หน้าก็ยังไม่ได้ออกเข้าไปใกล้พี่น้องเลยยังไม่ได้ออกใกล้หน้าเลย หมูว่าเป็นจังใดนะพี่น้องเนาะ เก็บเกี่ยวแล้วเบิดคักแน่บ่ได้ได้ บ่ได้ใกล้เลยบ่ต้นก็ได้ มาฮอดแล้วก็ กักโตอยู่เฮือน จักเป็นจังใดเนาะ ทั้งอ่า บ่าวดีบ่าวบุญบ่าวเตียง เฮาคักแล้วบ่ทีมงานเฮา ยังบ่โทรหาเลยพี่น้องเอ้ย หายคักแล้วบ่หรือใดเนาะ ฮึบ อืม เศร้าคักแล้วบ่ เปิดน้ำก่อนพี่น้องเลย ล้างน้ำแฟบออกแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มบัด เป็นน้ำอะไร คือจะคิดชมมะขามพี่น้องเลยโอ้ย เกี่ยวปาก ขึ้นยากขึ้นยาก เดี๋ยวซักผ้าแล้วก่อน เบิ่งก่อนพี่น้องเลย ขึ้นยากจะจ่อยจ่อยอยู่ กระปูก็คักว่ะมันแซ่บนะพี่น้อง เสื้อผ้าของพ่อนี่ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง กินน้ำก่อน เออ นะก็แล้วใช่ เรียบร้อยพี่น้องเลย แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนบาดนี้เนาะ เอาเอาพี่น้องไอ้ตัดภาพมีบันนี้เนาะ ทางหมดตูนก็ได้แช่น้ำหืดน้ำยา อ่าแช่น้ำยาซักผ้านุ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางประตูนก็จะได้ขอโต อ่าตากเสื้อผงเสื้อผ้าก้อนบานนี่พี่น้องเอ้ยตากให้น้องตีหนึ่งเป็นก้อนพ่วมเด็ดๆนี่ อ่า ให้มันแห้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ปาโต แดดอยู่ได้หักหนาวพี่น้องเอ้ยปาดโตลมนี่แต่ว่าจะเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยลมห่วย ห่วย คือเพิ่นสิบ่ฮ้อนจักเทื่อนี่ <laughs> น้อยน้องเอ้ยเออโพดโพก็ยังว่านะ อ้าบิโก้คอยาวฮ้อนนี่เนาะเป็นจังได๋คือมาตากแดดคักแท้นี่ ปิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย บิโก้คอยาวว่าซั่น สิมักเอิ้นกันนะนี่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านหยอกๆแซวๆกันเด่นๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยทางมาตูนขออนุญาตตากเสื้อผงเสื้อผ้าก่อนก็มี เอฟ ซี เพิ่นเนาะ อ่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ถามได้เว้ากันเข้ามาอยู่ว่าอ่า บ่ตูนเอ้ยลืมเสื้ออยู่รถบ่เตียงบ่หนึ่งชุดเด้อว่าซั่นหนึ่งธงว่าซั่น จักแม่นบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ตูนก็บ่ฮู้ได้ ลืมคือกันบ่ตูนก็น่าสิบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยถ้าว่าแม่นนี่ อ่าบ่เตียงเราคงสิโทรมาบอกแล้วล่ะเนาะคงแต่ว่าเป็นชุดของบ่ตูนซื้อให้น้องตีหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้บ่เห็นเราโทรมาบอกกันนะพี่น้องเอ้ยสงสัยบ่แม่นอาจสิเป็นเสื้อลูกของ ของบาบุญหรือว่าดีประมาณนี้แหละเนาะ ของบตูนนี่คงสิอ่าครบเบิดแหละถ้าถ้า สั่งทางบตูนเช็คเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยดินก็จังแม่นรั่วแหละอันนี้เมื่อยน้ำนี่ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยก็ต้อง กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ๆเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยกันเข้ามาเนาะทางบตูนก็ดีอกดีใจได้อ่าพ่อแม่พี่น้อง เป็นห่วงเป็นใยมาทางบตูนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องได้เด้อเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บตูนก็จะได้ขอจบคลิปลง ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นทางบตูนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดชูคู่ชูคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบตูนจนจบและบ่ข้ามโฆษณา ตูนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วพี่น้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ย ขอตัวไปตากเสื้อผ้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะมันแดดๆนี่เดี๋ยวมันสิบ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย